ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดี ทางช่อง YouTube นะครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่างกบตอน ช่วงมืดๆหน่อยนะครับผมพอดี ลูกค้าจะเอาไปใช้ ประกาศในหมู่บ้านพรุ่งนี้ครับผมเป็นกำนันแถวหมู่บ้านแถวนี้ครับผม ขยายรุ่นนี้ใช้กับพวกลำโพงฮอนนะครับลำโพงเรียกง่ายๆว่าบักอะโลครับ ภาษาอีสานเรียกบักอะโลครับ โลโล2 3 4ตัวนี้นะครับผม จะเป็นรุ่น NPE LAD นะครับ400นะครับผม แล้วก็มีปุ่มกด กดระหว่างฮอนกับไฮไฟนะครับผมไฮไฟก็คือระบบธรรมดา ระบบฮอนก็คือระบบ ฮอนกระจายข่าวครับผม กระจายข่าวของกระจายเสียง ครับผมก็มีหน้าตาก็ประมาณนี้ครับผม อาการของมันไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรลูกค้าบอกว่าเสียบไมค์แล้วติดติดขัดขัดแล้วก็ ชุดเสียบเพลงก็ติดติดขัดขัดนะครับผมก็ต้อง ทดสอบกันอีกทีนึงนะครับผม หน้าตาภายในก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงตัวนี้ จะใช้ไฟสองชุดนะครับ primary 220 secondary 020 กับ 020 สองฝั่ง อันนี้เป็นหม้อแปลง line matching นะครับหม้อแปลง line matching สำหรับ เขาเรียกว่าเสียงตามสาย ถ้าไม่ใส่ตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ใช้ได้ประมาณกิโลนะครับ เสียงตามสายได้ประมาณกิโล1 กิโลเมตรหรือว่า ประมาณ1,000 เมตรครับผมใช้ได้ประมาณนี้ครับผมถ้าไม่ใส่ตัวนี้ เสียงจะไม่ถึงนะครับมันจะตกค่อม มันจะตก สัญญาณจะตกทันทีจะไม่ออก แล้วก็สามารถพ่วงได้หลายๆดอกด้วยครับผมถ้าใส่หม้อแปลง matching อันนี้ก็เรียกว่าหม้อแปลง matching ตัวแม่ จะมีตัวลูกอีกทีหนึ่งที่ ดอกลำโพงอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะ แปลงสัญญาณ มันออกมันจะมีบอกนะครับนี่ ดูตามกระจกใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง มันจะมีบอก แป๊บนึงครับผม เห็นไหมครับผม ข้างหลังมันจะมีคำว่าตรงนี้ 70 โวลต์ 100 โวลต์ output นี่ line output ไอ้ข้างบนนี่ก็คือไฮไฟ ใส่ได้คอม อันนี้ข้างบนนี้ใส่สำหรับอยู่ใกล้ๆคือ ฮอนนี่ก็อยู่แบบเสาสูงอยู่ตั้งอยู่กับที่ตั้งอยู่ใกล้ๆอ่ะอยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ตั้งอยู่ตรงหน้าบ้าน แต่ว่า จะใช้ ความสูงไม่ได้ ใช้ความสูงไม่ได้อาจจะต่ำๆนิดนึง เหนือประมาณ หลังคาบ้านประมาณนี้ครับแต่ถ้าสูงกว่านี้ก็คือ ต้องใช้พวกนี้ครับนี่70 โวลต์ลาย70 โวลต์ แล้วก็100 โวลต์นะครับผมอัน100 โวลต์นี่เป็นกิโลเลยครับ70นี่ประมาณสัก300 เมตรขึ้นไปครับผม300 เมตรหรือ200 เมตร ประมาณ200 เมตร100 เมตรก็ใช้ได้ครับตัวนี้100 เมตรใช้ได้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับข้างหลังส่วนตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ส่วนมากจะมีตัวนี้ตัวแม่แมทชิ่ง ส่วนลูกนี่ถ้าเกิดว่าไอ้ลูกนี่ก็คือมันจะมีหม้อแปลง ในชุดฮอน ชุดบักอะโลนะครับมันจะมีบางเจ้าจะไม่มีให้มาถ้าไม่มีเราก็สามารถซื้อมาใส่ที่ฮอนได้ สมมติว่าเราใส่ ตรงนี้70 โวลต์70 โวลต์ line output 70 โวลต์เราก็พอใส่ตรงลูกตัวนั้นก็70 โวลต์เหมือนกันนะครับมันจะมี0 70 100และความต้านทานมันจะมีความต้านทานอีกทีหนึ่งตอนเอา output อ่ะ มันจะมี16 8อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่ตัวแม่ตรงนี้100 โวลต์เราก็ใส่ตัวลูก100 โวลต์เหมือนกันครับวิธีติดตั้งนะครับผม ส่วนตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้เราก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร แต่ว่าวิธีการต่อแค่แนะนำวิธีการต่อครับผมต่อก็ประมาณนี้ครับ ส่วนวงจรเนี้ย คือ มันจะมีแค่ไฟ ลบหรือไฟบวกกับลบ ไฟบวกกับลบฝั่งนี้ก็เป็นไฟบวกกับลบ ฝั่งนี้ก็บวกกับลบฝั่งนี้ก็บวกกับลบ แล้วก็ ไฟบวกนี่มันจะผ่านหม้อแปลงตรงนี้ ผ่านหม้อแปลงตรงนี้ แล้วก็มาเข้าขาทรานซิสเตอร์เพื่อที่ว่า ทรานซิสเตอร์พวกนี้จะทำ เขาเรียกว่า ก็คือ ชุด ขยายตัวนี้ จะทำงานร่วมกับหม้อแปลงตรงนี้ครับผม ง่ายๆไฟ20 โวลต์ตรงนี้มาจ่ายไฟ20 โวลต์ มันจะมา เข้าตรง bridge rectifier ตรงนี้นี่แป๊บหนึ่งครับผม มาเข้าตรง bridge rectifier ตรงนี้นะครับผม นี่เข้าตรง bridge rectifier อันนี้เป็น bridge rectifier นะครับผม อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์ D718 นะครับผมเบอร์เดียวกันหมดเลยนะเป็นชนิด NPN 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คู่ 8ไม่ใช่8 คู่ 8ฝั่งนี้ก็8คนละซีกกันนะครับ แต่จ่ายไฟร่วมกันไฟบวกร่วมกัน แต่ไฟลบคนละจุด ลงกลางลงไฟลบคนละจุดแต่ว่าไฟบวกร่วมกันไฟบวกกินด้วยกันคือฝั่งนี้ก็ไดโอด bridge 20 0 20ฝั่งนี้ก็ไดโอด bridge 20 0 20เหมือนกันครับคนละสีนี่มันจะมีสี ฟ้ากับสี เหลืองครับผมคู่ใครคู่มันสีเหลืองไม่ใช่สีฟ้าโทษสีเขียวครับผมก็ประมาณนี้ ทำงานร่วมกันก็คือพอออกจาก พอไดโอด rectifier เรียงกระแส bridge ให้เป็นไฟกระแสตรงไฟกระแสตรงตอนแรกเป็นไฟกระแสสลับไฟกระแสตรง ก่อนที่จะมาผ่าน มาเข้าทรานซิสเตอร์มันจะผ่าน หม้อแปลงก่อนนะครับผมผ่านหม้อแปลง ทำให้ไฟแล้วผ่านหม้อแปลงผ่านหม้อแปลงจุดนี้ เส้นสีขาวนี่ตรงนี้ เส้นสีขาวมันจะมาผ่านหม้อแปลงตรงนี้ ผ่านหม้อแปลงตรงนี้ก็จะมาออกสีดำกับสีเหลือง สีดำ สีเหลืองอยู่ฝั่งนี้ ส่วนสีดำก็อยู่ฝั่งนี้ครับผมออกมา แล้วก็จะมาหยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้ แล้วก็มาเข้าขา C เข้าขา C มาอยู่ตรงนี้แล้วก็มาเข้าขา C ทรานซิสเตอร์ ส่วนมันจะมีไดโอดคร่อมระหว่างขา E กับ C คร่อมระหว่างขา E กับ C ไง ตรงนี้ครับผม คร่อมระหว่างขา E กับ C อาจจะไม่ค่อย ไดโอดคร่อมระหว่างขา C E ครับผม คือ ชุดทรานซิสเตอร์นี่ทำงานร่วมกับหม้อแปลงเพื่อที่จะสร้าง แรงไฟตรงนี้ให้มัน เขาเรียกว่าเป็น AC นะครับ สร้างสัญญาณ ให้มันมีแรงไฟสูงออกมาที่ว่า70กับ100นะครับผม อันนี้เป็น High Volt นะครับ High Volt ส่วน Low Volt ก็คือตัว ที่ว่า8โอห์ม 4 โอห์ม 8 โอห์ม 16 โอห์มนะครับ low volt อันนี้เรียกว่า high volt เพื่อที่จะสามารถขับลำโพงที่อยู่ไกลที่สุดและก็แรงดัน สมมติว่ามันออกไปประมาณ60 โวลต์ 60 โวลต์ 60 โวลต์ออกไปตามสายมันก็จะตกประมาณสมมติว่าประมาณสัก500 เมตร500ไม่ใช่500 เมตรโทษ500 เมตรใช่โทษทีครับผมประมาณ 500-600 เมตร ก็ออกไปมันก็จะตก60 โวลต์ก็จะตกประมาณ55นี่ตกไม่เยอะครับ 4-5 โวลต์ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็น low volt เอาไปสักประมาณมันออกไปประมาณ ความต้านทานออกไปประมาณสัก10 โวลต์ 10 โวลต์ 20 โวลต์มันก็จะตกเยอะครับผม นี่แหละคือหลักการทำงานคร่าวๆของเครื่อง หอกระจายข่าวนะครับหอกระจายเสียง ที่ว่าทำไมต้องมีชุดหม้อแปลงแมทชิ่งตัวนี้ครับผมแล้วก็ออกไปปุ๊บมันต้องมีหม้อแปลงลูกนะครับหม้อแปลงลูกเพื่อที่จะแปลงสัญญาณ ไม่ใช่สัญญาณเป็นแปลงโวลต์ เขาเรียกว่า เหมือนความถี่นะครับแปลงโวลต์ ตัวนี้ เป็นแรงดันพูดถึงเหมือนแรงดันนะครับเหมือนไฟ AC แปลงโวลต์ออกมาให้เป็น ความถี่เสียงให้เป็นเสียง เข้าลำโพงครับผม นี่แหละการทำงานนะครับผมเราก็มาทดสอบในเรื่องของ ลูกค้าเอามาซ่อมก่อนว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับผม อาจจะนะครับเอาเป็นภาพจะได้ ฟังด้วยกันว่ามันเป็นอะไรครับผม อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับพอดีผมก็ได้ต่อสายลำโพงไว้แล้วนะครับผม ต่อสายไปแล้ว เพื่อที่จะได้ ทำงานได้รวดเร็ว ต่อไว้แล้ว เราก็มาทดสอบ เสียงเลยครับวันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วปึ๊บ โอ้โห ดูดิ เสียงครับผม เสียงดังมากเวลาเร่งวอลลุ่มเงี้ยตรงนี้ วอลลุ่มตรงนี้ นี่ วอลลุ่มเสียงตรงนี้มันดังโคคักโคคักโคคักมาก ดังมากเลยเราจะทดสอบ ด้วยไมค์ก่อนนะครับผมว่ามันดังไหม เปิดแล้วครับผม ทดสอบ โลโลก็ดังนี่ครับ ทดสอบ โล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 โอ้มีเสียงเห็น ทดสอบ ทดสอบทดสอบ มีเสียงแหบๆเป็นโคคัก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  โลโล ทดสอบทดสอบทดสอบ เช็คเช็คเช็คสอง ทดสอบทดสอบโล โล2 3 4เช็คทดสอบ ทดสอบโอ้เสียงดีตัวนี้ครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ เอาแค่ลูกค้าบอกว่าเอาแค่สอง channel สอง channel พอครับผม สอง channel พอ ค้าบอกอย่างนี้นะครับ ทดสอบทดสอบอันนี้ไม่ดังเลย ทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบโอ้โห ดังพวกมากเลยทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ อันนี้แก้ไม่ยากนะครับดังโคคักโคคักฉีดสเปรย์ดูครับฉีดสเปรย์ตรงนี้ก่อนนะครับผมเนี่ยตรงนี้ครับผม ฉีดสเปรย์ก่อนเนี่ย ฉีดสเปรย์ดูก่อน เพราะว่าวอลลุ่มมันยังไม่เสียคือฝุ่นนะครับฝุ่นมัน เข้าไปตรงนี้แล้วก็ผมจะเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ด้วย แจ็ค ด้วยนะครับผม ก็จะทำการเปลี่ยนแจ็คนะครับผม แจ็คก่อนอื่นแล้วก็ฉีดสเปรย์ตรงนี้ก่อนนะครับ สเปรย์ตรงนี้ก่อน อันนี้แจ็คผมก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับผมเตรียมมาแล้ว ก่อนอื่นแล้วก็ฉีดสเปรย์ดูก่อนครับผม พอดีไอ้วอลลุ่มของตัวนี้หมดพอดีนะครับก็เลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียอะไรมากมาย ลองฉีดสเปรย์ก่อนนะครับผม ลูกค้าต้องการใช้ด่วนถ้าเกิดว่า ทิ้งไว้สัก พรุ่งนี้ ตอนสายๆน่าจะมีของนะครับเพราะว่าเข้าไปซื้อได้แต่ว่าลูกค้าต้องการแค่ว่า ด่วนๆพรุ่งนี้ต้องพูด คือต้องพูด บอก ลูกบ้านตอนเช้านะครับก็เลยต้องฉีดสเปรย์ก่อนพอดีของหมดพอดีนะครับ ก็คงต้องทำอย่างนี้ไม่งั้นก็ไม่ได้พูด สี่กับบริเวาแล้วนะครับ ฉีดก่อนนะครับ สเปรย์ที่ผมเอามาฉีดก็ประมาณนี้ครับผม เป็นสเปรย์สำหรับฉีดล้าง เกี่ยวกับพวกไล่ความชื้นพวก ไล่ความชื้นแล้วก็เคลือบ ด้วยนะครับตัวนี้ เคลือบด้วย โอเคครับ สั่นๆก่อนนะครับเขย่าก่อนดื่มนะครับ เขย่าก่อนดื่มนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ทีนี้ต้องแกะก่อนนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ฉีดมันจะได้มีรูเพราะว่ามันมีไอ้พลาสติก ติดตัวนี้ ของก็หมดพอดีครับ ไปไหนแล้ว แป๊บนึง ฉีดเข้าตรงข้างล่าง ฉีดเข้าไปเลยครับผม เขย่าก่อนดี เลยลื่นเลยนะครับกินแล้วก็ลื่นดีเลย แล้วก็พลาสติกปิดไว้เหมือนเดิมครับผม อันนี้งานเร่งนะครับ งานเร่งก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่า พรุ่งนี้เช้าแล้ว สบายดี พอดีทักทาย แขกมาเก็บตังค์นะครับ เก็บตังค์บ้านแม่ สบายดีครับ ฉีดอีกทีนึงครับผม ตรงนี้ด้วย อีกรอบครับ เขย่าก่อนนะครับพวกนี้มันต้องเขย่าเพื่อให้มัน แบบ น้ำยามัน เซตตัวมันสลายออกมา จะได้เป็น น้ำเป็นลมออกมา คิดว่าน่าจะได้นะ อันนี้ลื่นเลยตัวนี้ ยังฝืดๆอยู่เลย ลื่นแล้วครับโอเค เรามาทดสอบกันดูครับ ว่ามัน โอเคไหม โอเคนะครับผม ทดสอบกันดู เปิดตรงนี้
ทดสอบ ปิดเปิดไม่ ไอ้นี่นะไม่ดังคักคัก
นะครับ แค่
แค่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  ทดสอบ เช็ค เช็ค2 3 4เช็คเช็คเช็ค2โหลด
เช็ค
เช็คทดสอบทดสอบ2 3 4เช็คทดสอบ ทดสอบ2 3 4ทดสอบ
เสียงนิ่งเลยนะครับเสียงนิ่มเลย ครับผมก็ได้ทำการแกะ จริงๆมันก็ใช้ได้ครับแต่ว่ามันไม่ชัวร์ 100% ผมก็ต้องเปลี่ยน แต่ตัวนี้ผมมีของมันเป็นแจ็ค แจ็คโมโนแจ็คตัวนี้อันนี้ผมมีของผมจะบักกรีแล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้ กับ กำนันนะครับผมท่านกำนันใหม่นะครับโอเคครับผมทำการเปลี่ยนก่อนนะครับผม เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ ก็ได้ทำการใส่ไปเรียบร้อยนะครับผม ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า มัน คลิป ตัวนี้ตัวเก่า ที่ใหม่ก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็จะใส่แล้วนะครับผม จริงๆตัวเก่ามันก็ใช้ได้อยู่ครับแต่ว่ามันเป็นดินมันเป็นแบบ ไม่ค่อยสวยข้างในเนี่ย รู้สึกจะเป็นสนิมเป็น ฝุ่นนะครับผม ใส่ตัวเก่า แล้วก็ใส่ก่อนแป๊บหนึ่งครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผม เปลี่ยนเสร็จแล้ว ตัวเก่า จริงๆแจ็คตัวนี้ก็พอใช้ได้แต่ว่ามันเป็นฝุ่นเยอะมันเป็นตัวปัญหาที่ข้อแคกตัววอลลุ่มตัวนี้ อันตัวนี้ก็นิดนึง แต่ไม่มากตัวนี้ แต่ตัวนี้จะดังส่วนมากจะเป็นตรงนี้ อันนี้เป็นเลเวลเปิดอันนี้เป็นเกณฑ์แล้วก็เปิด ขึ้นมาตรงกลางครับ
โล
ดังละ
ปกติเราจะเปิดอย่างนี้มันจะดังคอกแคกคอกแคกคอกแคก คอกแคกคอกแคก ทดสอบ เช็ค2 3 4ทดสอบ เช็ค ไม่ดังแล้วนะครับคอกแคกคอกแคกนี่แหละ สีสเปรย์ปกติก็เปลี่ยนพอดี โลทดสอบ ทดสอบ2 3 4เช็ค ทดสอบ2 3 4เช็ค
โอเค ก็คงต้องจบคลิป การตรวจเช็คซ่อมเพียงเท่านี้ครับผมคงไม่มีอะไรมาก อันนี้อาการเป็นแบบอาการง่ายๆครับผม อาการง่ายๆส่วนตัวนี้ ก็น่าจะเป็นที่วอลลุ่มเหมือนกันนั่นแหละ แต่บางทีก็ต้องถามเดี๋ยวเผื่อ กำนันเอาไปแล้วเผื่อถ้าเอากลับมาอาจจะเปลี่ยนให้ก็ได้ครับผมเดี๋ยวต้องคุยกับกำนันก่อนเพราะพรุ่งนี้ต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนครับผม อาจจะเปลี่ยนให้หมดชุดนี้ชุดวอลลุ่มข้างบนแล้วก็วอลลุ่มตัวนี้มันดังก็ขักอันนี้แหละเกี่ยวกับวอลลุ่มครับผม จริงๆก็ต้องเปลี่ยนนะอย่างเงี้ยเปลี่ยนหมดเลยแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อที่จะได้ใช้ตอนเช้าครับผมก็คงต้องจบคลิป การตรวจเช็คซ่อม เครื่องขยายหอกระจายข่าว หรือหอกระจายเสียงครับผม รุ่น NPE LDA 400 ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่างกบด้วยนะครับผมเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ เพราะว่า บางทีไม่มีคนดูก็ ตายเลย สงสัยคลิปนี้คงไม่มีประโยชน์นะครับก็คือต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็คงต้องสวัสดี ครับผม สวัสดีครับ